ลุคนี้แต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะ แต่พอถึงขั้นตอนนี้ที่ไร สาวๆน่าจะเจอปัญหาเดียวกันค่ะ ยิ่งเติม ยิ่งไม่เท่ากัน ก็ต้องยิ่งเติมเข้าไปอีก แต่ที่สำคัญเนี่ย อันเนี้ยพลาดสุด เละเลยไง ฮะ ว่าไงนะ ยกเลิกนัด เฮ้ย แต่นี่แต่งหน้าแล้วนะ โอ้โห เพื่อนไม่ฟังกันเลย โอ้ เซ็งโดนเท ล้างหน้านอนเลยละกัน แต่ดีนะที่มีเฟย่า Cleansing Water สูตรใหม่ เฟย่า Cleansing Water น้ำแร่ประจุลบ เอส ร้อย ช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางที่หนาๆเนี่ยให้หลุดออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ที่สำคัญสะอาดหมดจดในขั้นตอนเดียว มีสารบำรุงจากสาหร่ายหิมะแดงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ส้มได้เช็ดเนี่ยผิวมันไม่แห้งตึง แล้วก็ยังรู้สึกชุ่มชื้นอีกด้วย นี่สำลีแผ่นเดียวนะ เช็ดออกครึ่งหน้าได้สะอาดขนาดนี้แล้ว อีกข้อหนึ่งที่สาวๆน่าจะหลงรักเลยก็คือเช็ดเสร็จแล้วค่ะ นอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นทั้ง cleansing แล้วก็เป็นทั้งบำรุงในตัวนะคะ เฟย่า Cleansing Water ตัวนี้หาซื้อได้แล้วที่แฟนบอยนะคะ ไปจัดกันเลย